สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube มามื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ อยากสดฮ้อนๆปรุงกันเด้อปรุงก่อนกระเทียมเจียวโพดโพบะม่วงบักแตงกระเทียมเจียวมีต้นหอมผักชีนะคะที่นี่พอใจแต่ต้นหอมผักชีน้ำส้มบ่ได้อันนี้พริกน้ำปลาดอกใส่มันสิละสดๆค่ะปิตาส้มมายาย
น้ำส้มบ้านเพิ่นบ่ค่อยส้มบ่ค่อยว่า
เนาะอันนี้พริกค่ะพริกพริกคั่วพริกทอดค่ะมาผู้สิจะกินได้ปลาก็ไปแปดชั่วโมงยาวไปอ้าวอันนี้ได้มาจากที่ใดเหรอ
คุณยายเอง
ของยายเหรอพริกไทยพริกไทยป่นโอ้ยหอมกระเทียมเจียวมาคุณยาย
จ้ะ
อภัยให้แล้ว
ค่ะโอ้น่ากินจังเลยแม่ครัวเนี่ย
มา คุณยายต้องมาลอง
จ้าอยากลอง
ยายจะลองนะคะ
จ้ะ
บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องเอ้ยปรุงมันอยู่นี่ล่ะที่ไหนเขาก็เอื้อนเฮ็ดงานอ้าวเขาลืมเปลี่ยนเสื้อ
อีกเทคหนึ่งไหม
อีกเทคไหม
ไม่เป็นไรเอานี่ล่ะเนาะพี่น้องแซ่บหลายวันนี้มีมะระว่าสิตุนเจ้าศรีสะเกษเพิ่นบ่กินเลยกินสดขมคือเก่าอืมแซ่บอืมผักยายก็บ่ให้จะกินมะระก็ให้กินผักอื่น
ยายขึ้นยางเรียบร้อยเหรอยางผ่านกล่องนะ
บ่ค่อยเห็นกล่องเพิ่น
<laughs>
คุณยาย
กะละมังนึงเนาะแม่
อืมแซ่บ แล้วคืออันนี้สดไหมเนี่ย
ไปยิ้มเนาะ
เออเจ้าไม่ชอบถั่วงอก
ชอบอยู่อะไรกินกับก๋วยเตี๋ยว
เอาใหญ่ไปเลย พอกระเป๋าเลี้ยวหน่อยมันก็ได้หน่อยเนาะ
มีกระมัง
ไม่เอาเนี่ย เอานี้ก็ได้เอานี้ใส่
คุณยาย
จ๋า
กระมังอยู่ข้างนอก
นอกไหน
นี่นี่นี่
เอานี่ป่ะ
อืมหอมพี่น้อง
ป๊าดเอามือควักซื่อๆป๊าด ต้องเห็น
ใส่ลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่ลูกชิ้น
ป๊าด
ไปลงไปนี่อย่างกระจับใส่ จะ
ไม่ไหวแล้วมั้งแก
ใส่ไข่บ่ยายเอาไข่ต้ม
ใส่ไก่ไก่ใช่ไหม
สิโพสิโพไปละมั้งแอนเอ้ย อืม
ขอบใจ เอาลูกไก่มาให้ นอนได้บ่ล่ะ
พอแล้ว
ไก่แกนนี่มันสุกหรือมันดิบวะ ไข่สุกหรือดิบ
ใคร ใครสู้ก่อนเนาะหรือจะใส่ที่ไหน ก็ต้องพอดีแหละ
มันพอดีไหม
ของมันกินน้ำเดิน
เป็นผักสด
ใส่ยังแม่ ใส่น้ำมันเขาไปใส่เครื่องข้างนอกบอก
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่แล้ว อุ้ย
หูแล้วเป็นยังเราบ่กินก่อน
แล้วเฮ็ดบ่เป็น
ไอ้ผมสิใส่หยังก่อน
วันนี้ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวตก
แป๊บเดียวน้ำเย็นแล้วอะ
ใช่
น้ำเย็นแล้วบอก โอ้ฟังเสียงอย่างมันจะแสบแท้ แสบเนาะอืม
แซ่บ
โอเค เถิงหาว
หนหาว มีใบโหระพา
อย่างแสบเลยมันบอก
อืม
ส้มนี่ต้องเอามีดมาเฉือนตรงนี้เนาะ
อืม อืม
ถึงจะไอ้นี่เดี๋ยวจะเฉือน
มันจะรูเล็ก
เออ
อืม
เห็น
บ่ใส่พริกบ่แซ่บนะ
เห็นสไตล์ยายแก้วเนี่ยทำเขาใส่พริกเราก็ต้องตามเขาเพราะเขาเป็นแม่ครัว
ยาย อืม ต้องใส่ เนาะเนาะ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวบ่ใส่พริกสิแซ่บ
มัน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 สิเผ็ดเด้
มันมันที่เพชรบอกเท่านั้นไทยหน่อยๆนึง
ไม่ได้กินบ่ได้
อืม ต้องเติมน้ำตาลไหม ต้องบอก
แล้วแต่ชอบค่ะเติมก็ดีนะ
แล้วแม่ครัวเติมไหม
นิดหน่อย
เติมใช่ไหมต้องตาม
เติมค่ะ
ต้องตามแม่ครัว
อืม อืมได้ น้องๆบ่มากก็บ่กินตัวนี้
เอา
อืม
กันยังว่ามันบ่แซ่บกินผู้เดียวนะมันต้องกินหลายๆคน
ครับ อืม
อืม อืมจับ
อืมเติม
อืม อร่อยว่ะ อร่อย
รู้ว่า แซ่บกว่าเก่า
อืม
ได้ไหมคุณยาย
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
สุดยอดเลย ยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยวต้าถงอ่ะชิดซ้ายเลยก๋วยเตี๋ยวต้าถงอ่ะ
อ่า เอาไปให้กินเอา
อืม
บ่มีร้านอาหารไทยขายก๋วยเตี๋ยวคือบ้านเฮา ต้องให้กินเอา เครื่องก็บ่ครบดอก แต่ มีอย่างก็ใส่
แต่กระแสบคือเก่านะ
แล้วคือเก่า
อืม เขาพูดอยู่
นี่สีซื้อกับสีซื้อสองซีแต่ว่าบ่ได้ซื้อเห็นบ่
อืม
ไอ้บอกอีหยังกันเมื่อวานวะ
โซเลเรื่องหวย
เรื่องหวย ไม่เมื่อวาน
วันนี้วันที่หนึ่ง
เมื่อวานเราคุยเรื่องอะไรกันวะแล้วก็บอกว่าสองซียังนี่แหละ
หนึ่งมิถุนาพี่น้อง
เลขออกซะนอที่แอนว่าน่ะ
วันนี้หวยออก
มันออกตัวนี้จริง
อืมไม่ได้พากันซื้อดอก
ๆอืม
ข้าแต่เฮ็ดงาน
งานอะไรเนาะ
อืมงานหลาย ยุง นี่ก็เพิ่งสิได้มากินข้าว
อืม
โอ้ย
ก็สวยอยู่หน้าหวยอ่ะเจ็ดสองสี่
เดี๋ยวเพื่อน
จะห่อใส่อะไรไปวะ
อิ่มแล้วจ้า พี่น้อง ไปที่งานก่อน ไปมากินข้าว ไปทำงานต่อ พอกันคลิปหน้านะพี่น้อง แล้วก็ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย